คุณคือความดีนะคะ ใครก็ตามฟังธรรมะ เข้าใจธรรมะ คนนั้นมีคุณ ใครก็ตามที่ทำความดีเพื่อคนอื่น คนนั้นก็มีคุณ คุณคือความดี เพราะฉะนั้นความดีถึงที่สุดก็คือว่าสามารถที่จะเข้าใจถูกต้องในสิ่งที่มีในชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะฉะนั้นต้องฟังคำที่กล่าวถึงความจริงนะคะ ให้มั่นคงในความจริงของสิ่งนั้นว่าสิ่งที่มีจริงมีจริงเป็นธรรมะ สิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งซึ่งเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นจริงไม่ใช่เรา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น เพราะอะไรคะ สิ่งนั้นเกิดแล้ว ใครจะไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะอะไรคะ ดับแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งสิ้น ไม่มีเวลาที่จะไปทำอะไรทั้งหมด เพราะเหตุว่าธรรมะเกิดขึ้น เป็นไปตามธรรมะ มั่นคงไหมคะ ประดิษฐานความเข้าใจธรรมะ ให้เข้าใจถูกต้อง จนกระทั่งประจักษ์แจ้ง และรู้จักคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มิฉะนั้นสัตว์โลกไม่มีทางที่จะรู้เลยว่าขณะนี้เป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง